พอเห็นเขายอมเยี่ยเอาจังเลย มีทุกวันเลยเยี่ยมีทุกวันเลย
นักมวยมานักมวยมานักมวยมา
มีทุกวันเลยมีทุกวันเลย มีทุกวันเลย
ไม่ต้องย่อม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  ไม่ยกเลิกไม่ได้ยกเลิก
มีคนเนี่ย อาจารย์มองไม่ออก
นี่มาแล้วนี่มาแล้วดิ
มองไม่ออกมวยอย่างเงี้ย
โวยโวยโวย ถามดิแพ้ยกไหน
ครับแฟนมวยนะครับลงมา บริเวณริมเวทีนะครับริมไซด์นะครับก็จะให้กรรมการนะครับหัวหน้า กรรมการนะครับยกเลิกการแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าดู ว่าไม่ยุติธรรมกับนักมวยฝั่งน้ำเงินนะครับ
เยี่ยต้นเกินเลยเหี้ย ต่อสาวไปยกหนึ่ง สองสามก็แพ้ สี่ก็แพ้เหี้ย
ครับที่ลงมาอยู่ข้างล่างนี่ก็มี ว่าจะเป็นเสี่ยเล็กนะครับเฮียตี ทีเด็ด99นะครับ เสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับ ก็ลงมานะครับลงมาเพื่อขอความเป็นธรรมกับกรรมการหัวหน้าเทคนิคนะครับ
เหี้ยเสื่อม มันเสื่อมเพราะพวกมึงเนี่ยเหี้ย
เฮียตีนะครับเฮียตีนะครับ ก็พยายามจะให้ยกเลิกการแข่งขันได้นะครับ ตอนนี้ก็ประท้วงกันกำลังจะขึ้นไปบนเวทีนะครับ ตามไปครับตามไปดูครับ ให้มันจบถ่ายทอดก่อนไม่ได้เหรอ นะครับ กำลังจะขึ้นเวทีนะครับไปประท้วงนะครับนี่นะครับ ดูกันเลยครับ ดูกันเลยครับ เฮียตีนะครับนำขึ้นไปคนแรกเลยครับตามด้วยนักมวยนะครับกระดูกเหล็กแล้วก็เปิ้ลนครนะครับก็จะประท้วงนะครับมีเบสเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับเกิดเหตุการณ์วุ่นวายครับ ตอนนี้นะครับ น่าจะ เอาแฟนมวยไม่อยู่แล้วครับ กูรอเมื่อกี้นะครับกระดูกเหล็กกับเจ้าแป๊ะยิ้มนะครับ นี่ครับแฟนมวยไม่พอใจนะครับกระโดดขึ้นเวทีไปแล้วครับ หลายท่านครับหลายท่านครับ ชมครับชมไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคู่ที่3นะครับ แฟนมวยไม่พอใจนะครับมีเสี่ยเล็กธนกานะครับเสี่ยเล็กก็ขึ้นไปนะครับ หัวหน้าค่ายของเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับ ทางนี้นะเสี่ยเบสเชียงใหม่ครับ ไม่ยอมครับยังไงก็ไม่ยอมครับจะให้กลับลำนะครับกลับคำตัดสินนะครับเฮียตีอยู่นี่ครับ นะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งนะครับว่า ทางสนามจะว่ายังไงนะครับแฟนมวยนะครับแฟนมวยอุบลนะครับ ครับ แฟนมวยนะครับตะโกนว่าขี้โกงขี้โกงครับ นะครับลงมากันเป็นแถวเลยครับทีนี้ครับ ยังไงก็ไม่ยอมนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์วุ่นวายนะครับภายในเวทีมวยราชดำเนินนะครับ กับศึกเพชรยินดีครับวันที่16นี้ครับ คู่ที่3ของรายการครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกรรมการชูให้ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ ทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับทางฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่พอใจการตัดสินครับ นี่ครับจะต่อยกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเซียนมวยนะครับ นี่ครับเหตุการณ์วุ่นวายชมไปเรื่อยๆครับ ผมอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ครับ ไปครับเป็นเหตุการณ์สดๆครับ YouTube Channel ครับ ในเหตุการณ์นะครับก็ไลฟ์สดกับ SC แฟนคลับ YouTube Channel ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับได้เห็นบรรยากาศครับเหตุการณ์ความวุ่นวายของ เราแฟนมวยนะครับ ไม่พอใจการตัดสินของคณะกรรมการนะครับ ในการตัดสินให้ ในการตัดสินให้เจ้าแปะยิ้มชนะคะแนนไปครับเขาไม่พอใจครับ เนี่ยครับตอนนี้กำลังเคลียร์นะครับก็โปรโมเตอร์นะครับเสี่ยโบ๊ทก็อยู่ขอบเวทีนี่แหละครับ กรรมการเทคนิคก็อยู่นี่ครับ เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายนะครับ จากเวทีมวยราชดำเนินสดๆครับ จะดูนะครับว่า จะเปลี่ยนคำตัดสินไหมครับหรือว่าจะยกเลิกการแข่งขันเสียเนามาแล้วครับ จะมีการยกเลิกการตัดสินไหมครับเดี๋ยวดูนะครับ ผมหนังสือพี่หน่อยถือพี่หน่อย เดี๋ยวพี่ไป พี่จะเอาอะไรล่ะเอาสายชาร์จแบตจะหมด อาจจะมีการยกเลิกการแข่งขัน นะครับจบแล้วก่อนนะครับขออนุญาตเสียบชาร์จ สายชาร์จก่อนนะครับ แฟนมวยนะครับต้องการให้ยกเลิกการตัดสินนะครับ ก็เลยถามมาทางกรรมการนะครับทำไมถึงยกเลิกไม่ได้นะครับ ทางแฟนมวยก็มองว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมนะครับ เสี่ยโบ๊ทก็อยากจะให้ยกเลิกนะครับเพื่อให้ยุติปัญหานะครับ ไม่อยากให้ยกเลิกการตัดสินนะครับทางผู้จัดก็มีเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนานะครับก็คุยกับกรรมการเทคนิคอยู่นะครับ เตะตะโกนจนเสียงไอครับ ไอครับตะโกนเสียงดังครับ <laughs> เอา เพื่อให้ยุตินะครับต้องยกเลิกอาจจะมีการยกเลิกการแข่งขันในคู่ที่3นะครับ เพื่อที่จะให้ ยุติเหตุการณ์นะครับความวุ่นวายนะครับ ของก็แฟนมวยขอให้ยกเลิกนะครับกรรมการนะครับ อาจารย์เอา จะได้จบ มันเกิดความวุ่นวายก็ยกเลิกไป เอาละครับ ด้านเทคนิคนะครับ ประกาศขาดแล้วนะครับ
เอาฟังฟังฟังครับฟังฟัง
เปิดไม้หน่อย ครับไมค์มาแล้วครับส่งไมค์มาแล้วครับ ก็อาจจะ มีการประกาศนะครับยกเลิกการแข่งขันนะครับ เพื่อให้แฟนมวยนะครับยุติความวุ่นวายครับ นะครับ ก็ตกลงว่ายกเลิกนะครับสะใจแฟนมวยครับ นะครับเพื่อให้เหตุการณ์นะครับยุตินะครับก็มีการยกเลิกการแข่งขันในคู่ที่3นะครับ ครับหัวหน้าค่ายเสี่ยเล็กนะครับก็โอเคนะครับพอใจนะครับ แฟนมวยก็พอใจแล้วนะครับโอเคครับจะได้ทำการแข่งขันกันต่อนะครับก็เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายนะครับในคู่ที่3นะครับก็คือคู่ของเจ้าแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับกับเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับ เหตุการณ์ ที่วุ่นวายนะครับโอเคครับ ลงเอยกันด้วยดีแล้วครับก็มีการก็ยกเลิกการแข่งขันนะครับ ครับโอเคนะครับเหตุการณ์ความวุ่นวายนะครับจบลงแล้วนะครับ แฟนมวยยอยขึ้นล็อกนะครับ อ้าว อะไรวะ ทำไมกัน
ไอ้ไก่อยู่ฝั่งแดงไง ไอ้ไก่อยู่ฝั่งแดงไงไม่ยอมไง
อ้าว เขายกเลิกแล้ว อ้าว เอาละครับฝ่ายแดงก็ไม่พอใจนะครับ ทำไมตัดสินแล้วนะครับชนะแล้วนะครับทำไมกับ ยกเลิกการตัดสินนะครับอ้าววุ่นวายกันอีกแล้วครับวุ่นวายแล้วครับ วุ่นวายแล้วครับวุ่นวายแล้วครับมันไม่จบเท่านี้แล้วครับ เมื่อกี้ฝ่ายน้ำเงินขึ้นไปนี่ฝ่ายแดงมั่งแล้วครับก็ได้รับการชูมือไปแล้วแต่ กรรมการก็ขอให้กลับลำนะครับ ก็ยกเลิกการตัดสินนะครับก็ยุติความวุ่นวายนะครับ นะครับเสี่ยโบ๊ทก็ขอร้องนะครับให้การแข่งขันมัน จบนะครับให้การแข่งขันได้แข่งขันกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ คือกรรมการเนี่ยครับเขายกเลิกการแข่งขันแล้วนะครับแต่ทางฝ่ายแดงเนี่ยยังไม่พอใจนะครับเพราะเป็นฝ่ายชนะนะครับ นักมวยมันก็มีอัดฉีดอยู่แสนฝ่าครับ นะครับ เอาละครับ นี่นะครับเป็นความวุ่นวายจริงๆครับ นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ลงจากเวทีกันหมดแล้วนะครับ ก็เรียกไก่แจ้นะครับลงมาเคลียร์นะครับเสี่ยโบ๊ทก็ขอร้องนะครับ แต่ว่าเอาหน้ายกเลิกกันแล้วครับมันก็ไม่มีการได้เสียแล้วนะครับ ให้กับจบกันไปเถอะครับ นะครับเพื่อให้การแข่งขันได้ดำเนินการต่อไปได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับชมไปเรื่อยๆก่อนครับ
คู่มาเทียบ สองคู่มาเทียบคู่นี้ใครแพ้ใครชนะมากกว่ากัน
เนี่ยนะครับ ก็คือไม่พอใจแล้วครับไม่พอใจกรรมการนะครับการตัดสินนะครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์วุ่นวายประมาณนี้ครับ นะครับก็เคลียร์กันได้ดีนะครับ ก็ถือว่ายุติการตัดสินนะครับ เพื่อให้เหตุการณ์บานปลายได้สงบลงนะครับ
ก็
โอเคนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว รอสักพักหนึ่งนะครับรอสักพักหนึ่งนะครับชมไปเรื่อยๆครับ
งานผู้จัดนะทีมงานผู้จัดศึกเพชรยินดีนะครับ
นะครับ
ก็ วุ่นวายกัน จริงๆนะก็ขอบคุณ
เสี่ยโบ๊ทนะครับ
ท่านที่ฝากกดไลค์กดแชร์
กรรมการเฉลิมนะครับกรรมการจุมพลนะครับ
อะไรเลยวันนี้ก็พี่น้องแฟนมวยมีเข้ามาดูค่อนข้างเยอะก็ต้องติดใจทีมงานผู้จัดด้วยนะครับก็เดินหน้าต่อไป
ครับ
การวุ่นวายนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะคงจะเริ่มการแข่งขันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ เงียบลงแล้วครับเงียบลงแล้วครับเหตุการณ์วุ่นวายเงียบลงแล้วครับ
นี่นะ
ตอนนี้นะ ขึ้นเลย
ผมว่า ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียว
ได้ขึ้นยกส่ง นะครับเดี๋ยวนักมวยก็จะขึ้นทำการแข่งขันนะครับในยกที่2กันต่อนะครับ ก็ยังอยู่ใน ความวุ่นวายอยู่นิดๆนะครับยังเหตุการณ์อยู่นิดๆนะครับแต่แฟนมวยนี่ก็ขึ้นไปบนล็อกครับเต็มที่จะทำการออกอาวุธกันต่อข้างบนล็อกครับ เป็นความวุ่นวายนะครับ เนื่องจากไม่พอใจในการตัดสินของกรรมการครับ ก็จึงต้องลงมาประท้วงนะครับเพื่อให้ยกเลิกการแข่งขันครับ กรรมการก็ตัดสินใจนะครับที่ยกเลิกการแข่งขันเพื่อให้ดำเนินการถ่ายทอดสดต่อไปได้นะครับ งั้นผู้จัดนะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับเสี่ยเนานะครับก็ไม่สามารถจะทำการแข่งขันต่อไปได้นะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ นะครับยังอยู่นะครับยังอยู่ในความวุ่นวายอยู่นะครับนิดหน่อยครับ ชมไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆครับรอจนฝ่านักมวยจะขึ้นนะครับ
เมื่อกี้พี่เล็กกำลังมาก็ทำท่าจะ ตึงเครียดกับทางทีมงานส.บุญมีฤทธิ์นะฮะที่พยายามขึ้นไปประท้วงว่าตัวเองก็ไม่ยอมแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องลงมาครับไม่งั้น เดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับสำหรับการแข่งขันมวยในวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องติดตามสถานการณ์ว่า
เมื่อกี้มันยกแรกนี่นะ
ยกแรกแต่ว่า
แล้วทำไมไม่ขึ้นเวทีกันนะ เราไปดู บรรยากาศบนล็อกก็สงบลงแล้วนะครับสงบลงแล้วนะครับบนล็อกก็สงบลงแล้วนะครับ เซียนมวยก็ขึ้นไปอยู่บนล็อกกันหมดแล้วนะครับ เสี่ยเล็กก็โอเคครับสบายใจแล้วครับ นะครับยกเลิกการแข่งขันนะครับ จะขึ้นยกสองเลย
ขึ้นยกสองต่อยใช่ไหมครับ
ใช่ช่วงสองเลยมั้งช่วงสองเลยผมยังไม่รู้เลย
แล้วสรุปก็คือยกเลิกครับ
ผมยังไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยผมไลฟ์สดอยู่นี่ไม่รู้เรื่องถามเรื่อง
อ๋อเหรอป๋า คนที่เล่นตามตู้เขาก็เล่นตามดู
ก็ถือว่าไม่มีการตัดสินนะครับเสี่ยโบ๊ทเข้ามา คุณเสี่ยเล็กนะครับ
แล้วรายการที่เหลือ รายการที่เหลือยกเลิกเลยนะ
ยกเลิกเลยเหรอ ต่อไม่เหรอ
ต่อยดิต่อยก็เดี๋ยวช่วงนี้มันเป็นช่วงพักไง
พักเบรก
พักเบรกไง
2 ทุ่มครึ่งพักเบรกก่อนนะเหลืออีกประมาณ
2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่ง
อ๋อถ้ากับทางทีวีตัดออกใช่ไหม
ทีวีมันจบไปแล้วไง
ช่วงที่สองก็เริ่มเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ช่วงที่สองเดี๋ยวคู่เอกไม่ต่อ 2 ทุ่มครึ่งยังมีการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับช่วงที่สองนะครับสำหรับศึกเพชรยินดีมวยมาจากเมืองช่วงแรกก็คือตัดออกไปก่อนนะครับไม่มีการแข่งขันแล้วนะครับ คู่เอกก็ไม่มีการแข่งขันนะครับเลื่อนไปวันอื่นวันไหนก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ
โอเคนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อจะทำงานต่อนะครับก็เดี๋ยวชมมวยช่วงที่2นะครับทางเพจมวยเด็ด789แล้วก็เพจเพชรยินดีมวยไทยกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มไปแจ้งเรื่องไปที่ว่าต่อยแล้วต่อยลูกพิรพัฒน์เอาขึ้นคู่หนึ่งเลยผม
บอกนักมวยต่อย
พิรพัฒน์เอาขึ้นคู่หนึ่งเลยไหม